บทพี่มันดีมากโคตรใช่เลยอะ บิงซูดีใจจังที่มีแฟนเก่งๆอย่างพี่คิดเรื่องเท่ๆแบบนี้ได้ไงอะ
ชอบมากเลยเหรอ
ตอนจบแปลกมากเลยอะแย่งที่เปิดขวดเบียร์แล้วก็ดื่มเบียร์อย่างผู้ชนะ คิดได้ไงเนี่ย
มันเป็น symbolic เดี๋ยวพี่รีบเอาไปให้โปรดิวเซอร์ดูเลยดีไหม
ดีรีบไปเลยนะพี่ร้อยล้านรอเราอยู่ รางวัลออสการ์เตรียมตักสูตรฉลองร้อยล้านเลยนะ
เอาเป็นว่าพี่ขอไปดูก่อนละกัน แต่ยังไงก็คงต้องเปลี่ยนชื่อเรื่องอะพี่มันไม่น่าสนใจไม่ขายเลย
เออเปลี่ยนไม่ได้นะครับมันเป็นธีมของเรื่องเลยนะครับนอกจากหัวใจของเรื่องจะอยู่ที่ก้นขวดแล้วก็มีแค่ที่เปิดขวดนี่แหละครับที่สำคัญ
แปลกดีเนาะ
เรื่องนี้ต่ำๆต้องมีร้อยล้านแน่นอนครับพี่ได้ตังค์ผมได้กล่องแน่ๆ เออ แต่พี่เจนนี่อย่าบอกพี่นายนะครับเดี๋ยวเขาจะหาผมทิ้งงานมาทำงานอื่น
ได้ได้ได้ เออแล้วนายเขาเป็นไงบ้างอะ
เออก็เหมือนเดิมอะครับอารมณ์ร้ายขี้โมโหเหมือนเดิม
เธอคือคนที่ใช่หรือเปล่า เป็นคำถามที่ถามเท่าไรก็ยิ่งค้างคาแต่จะใช้เหตุผลเพื่อหาคำตอบเรื่อยมา ก็ยังไม่แน่ใจแต่เธอและฉันก็คิด